สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ อี พี วันนี้นะครับ อี พี เช้านะน้องขออัปเดตนะฮะเสมาให้พี่ๆกันหน่อยนะครับนะแล้วก็หลวงพ่อพัดนะฮะอีกนิดหนึ่งนะฮะมาอัปเดตให้พี่นะครับได้รับชมกันนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับเดี๋ยวมาเลือกกันมาพร้อมกันนะครับนะส่วน อี พี กลางวันนะครับนะมีทีเด็ดนะครับนะเดี๋ยวห้ามพลาดเลยพี่ชายนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับ นะครับนะเหมือนเดิมพี่ชายนะครับคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมชอบถูกใจรายการไหนนะครับลองเลือกเข้ามาได้เลยนะครับส่วนหลวงพ่อพัดคู่ละสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับมีด่วนจำนวนจำกัดนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งเลยนะฮะ รายการหนึ่งครับขอนำเสนอนะครับเป็นรายการนี้ฮะ เนื้อมหาชนวนลงยาพื้นส้มหน้ากากชุดทองลงยาขอบครับ ผิวสวยๆครับพี่ผิวผิวแมงทับเลยนะครับเลขคุณเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้าครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองเป็นกะไหลเงินลงยาจีวรขอบนะครับ นี่ฮะด้านหลังเป็นหลวงพ่อทองครับเลขคุณเบอร์สามสี่แปดนะครับ นี่ฮะรายการนี้ครับสวยๆเลยพี่ชายนี่ครับรายการที่สองนะครับกะไหลเงินฮะ ต่อมารายการที่สามครับพี่ชายนะครับมาลุยกันต่อนะครับกับรายการนี้ฮะรายการที่สามลงยาราชาวดีครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวหลังหลวงพ่อทองครับลงยาราชาวดีที่เขียวแดงนะครับลงยาจีวรนะครับรายการที่สามนี่ฮะรายการที่สามนะครับนี่ สวยๆเลยทองทิพย์นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สี่นะครับ เหมือนสัตตะก็เหมือนนะพี่นะต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้ฮะเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งครับลงยาพญาเสือขาวครับด้านหลังผิวนะฮะเขียวเขียวม่วงม่วงนะฮะผิวแมงทับเลยพี่ชายองค์นี้นะครับรายการที่สี่นะครับนี่ฮะองค์นี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับนี่นะฮะ สวยๆเลยแบ่งปันให้พี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับเนื้อทองทิพย์ครับลงยาไล่สีครับ ลงยาจีวรเลขคุณเบอร์สองสองศูนย์นะครับรายการที่ห้าเลขคุณเบอร์สองสองศูนย์ครับนี่ฮะ สวยงามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่หกครับเนื้อทองทิพย์ซาตินนะฮะลงยาขอบลงยาจีวรครับเลขคุณเบอร์ห้าสองสี่นะครับรายการที่หกนะครับเลขคุณเบอร์ห้าสองสี่นะครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดแบ็คโรเดียมลายทองนะฮะเงินทองหน้าพี่องค์นี้เลขคุณเบอร์หนึ่งห้าแปดครับเปิดแบ่งปันเหมือนเดิมครับองค์นี้รายการสามกษัตริย์นะครับเปิดแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทองค์นี้นะฮะเหลือเอ้ยใช่ครับเหลือองค์เดียวเลยพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับรายการที่เจ็ดนะครับสามกษัตริย์นะครับ ต่อมารายการที่แปดครับจับคู่กันต่อฮะรายการนี้เนื้อปีกกระบินเนื้อปินโตครับลงยาราชาวดีแดงน้ำเงินเขียวครับเลขคนเบอร์สองแปดสามหลังหัวเสือครับนะรายการนี้รายการที่แปดนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับมาลุ้นกันต่อเนื้อทองทิพย์ครับลงยาไล่สีครับเนื้อทองทิพย์ลงยาไล่สีเลขคนเบอร์นะครับสาม นะฮะตรงนี้ หนึ่งเหรอพี่หนึ่งเจ็ดห้านะครับหนึ่งเจ็ดห้านะครับรายการที่เก้านะครับหนึ่งเจ็ดห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบครับรายการที่สิบนะครับรายการนี้ครับลงยาเสือโคร่งขอบแดงซุ้มแดงครับ เนื้ออัปปาก้านะครับเลขค้นเบอร์สี่สี่ครับ รายการที่สิบนะครับเลขค้นเบอร์สี่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการหลวงพ่อพัดนะครับหลวงพ่อพัดตอนนี้เหลืออยู่สี่รายการสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับหลวงพ่อพัดจะอยู่ที่คู่อาจจะมีหลวงปู่อิ่มด้วยนะหลวงพ่อพัดกับหลวงปู่อิ่มนะฮะจะอยู่ที่คู่ละนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะหมดแล้วหมดเลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการที่สิบสามเลย รายการที่สิบสามเป็นรุ่นเศรษฐีหมื่นล้านครับนะรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะนี่ฮะสวยๆเลยเลขคุณเบอร์เจ็ดสามสองนะครับหน้ากากชุบทองนะครับรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดครับนี่เอ๊ะรายการที่สิบเอ็ดนะครับนะ ต่อมารายการที่สิบสองครับสิบสองรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเลขคุณเบอร์หนึ่งศูนย์แปดนะครับหน้ากากชุบเงินหรือหน้ากากเงินนะครับรายการนี้เลขคุณเบอร์หนึ่งศูนย์แปดนะครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะครับนี่ฮะสวยๆครับกับรุ่นรวยเลื่อนยศครับนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสามครับสิบสามเป็นรุ่นรวยสุขใจครับลงยาม่วงนะครับ ลงยาม่วงประกายมุกครับเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะพี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับลงยาม่วงประกายมุกนะฮะ รายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับเป็นกะไหล่เงินพี่รุ่นเสมานะครับล่ามยศบารมีนะกะไหล่เงินลงยาพื้นแดงครับหน้ากากชุบทององค์หลวงพ่อครับเลขคนเบอร์เก้าศูนย์สองนะครับนี่ฮะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะครับ นี่ฮะเหลืออยู่สองคู่แล้วพี่นะหลวงพ่อพัดนะต่อมาหลวงปู่อิ่มครับรุ่นลุยหนุนดุนดวงนะครับกับเนื้อมหาชนวนลงยาจีวรต่อโค้ดเก้ารอบครับเลขคนเบอร์สามสามนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบห้านะครับคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทคู่หลวงพ่อพัดได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปเป็นลมดำลงยาจีวรครับรายการที่สิบหกฮะรายการนี้ครับเลขคนเบอร์สองแปดห้านะครับนี่สวยๆครับลงยาจีวรนะครับนี่ฮะ นะครับนะ ส่วนท้าวเวสสุวรรณนะครับยังมีอยู่นะพี่นะนะฮะนี่สามองค์ครับวันนี้รับไปเลยสามองค์กล่องพร้อมกับรุ่นกูชัยชนะนะครับนะเกจิดังมากมายพี่พุทธาภิเษกครับมีเนื้อทองเหลืองขันเงานี่ครับและก็เนื้ออ่ามีเนื้อทองแดงเนื้อสตะนะครับนะเลือกนั้นเลยนะครับวันนี้เหมาให้พี่นะครูนะฮะสามองค์สี่ร้อยห้าสิบบาทกับรุ่นชัยชนะครับนะหลวงปู่เวิร์นนะครับพระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์สุยันนะครับบอกเลยเกจิดังร่วมพุทธาภิเษกมากมายพี่รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้ครับชอบถูกใจรายการไหนพี่นะครับลองเลือกกันมานะนะฮะสำหรับนี้กลับขอบพระคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ